มันหาปราชญ์ในบ้านบ่มีต้องมีเก่งสักคนหนึ่งปราชญ์ในชาวบ้านมีนักคนนักปราชญ์นักฉลาดต้องดูแล้วเรียนนักเขียนนักอ่าน มีนักบวชนักพจน์ ต้องมีความรู้ความสามารถประสบการณ์มันบอกพี่บอกน้องว่าจะหมู่เนี่ยมันบอกว่าแกมันแบบอันนู้น เอาแต่ผู้หญิงเป็นหัวหน้าเป็นได้บ่ได้เลย เป็นได้เบิดเลย เป็นนายก
นั่นเราเป็นได้เบิดบ่คนมอวัน เพื่อตู่มา
เขาผู้หญิงจะเป็นนายก เป็นนายกรู้มาถึงทั้งหมดเลยหรอก เหลือแหละ
พบกันบางทีน้องเอา
อยู่ว่าสิเถียง สิเถียงเสียไปเร็วได้เสียไปนะ
เอาไว้หยัง
เป็นไงวะคนรุ่นใหม่ก็บ่หมายลง
หายกว่าหน่อยหมดระบบ ยังได้เรื่องหายกับร่องมัน
ห่อนแห้งอะตะดับนะครับช่วยผสมร้อนบ่ไข่แข็งไว้
บ่เป็นหยังดอกเราบ่ห่วงดอก เอามันโคของมันดิ มาเอาใหม่ มาหันที่
ห่วย ฝาเช็ดความแล้วครับ บ่แม่นอันนี้แล้ว ฝาชุบน้ำเอาอันนี้ ชุบมาไถออก